สวัสดีครับช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมก็จะมีเสียงลมบ้างนะเสียงไก่เสียงไก่งวงห่าน ไก่แจ้อะไรก็ว่าไปนะครับผมก็อยู่บ้านสวนยังไงก็ต้องขออภัยนะผมคลิปนี้ก็เป็นการคลิปที่ว่าถ่ายทำกว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับผมเสียงห่านเสียงไก่สภาพแวดล้อมมันไม่อำนวย นะครับผมก็ตัดต่อไปจนแดดออกแล้วนะครับอ่ะมาเข้าสู่กันโดยที่ไม่เสียเวลาคลิปนี้จะมาพูดในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบินในเรื่องของน้ำหนักเกินต้องทำอย่างไรนะครับผมแล้วก็ สายการบินไหนที่ perfect และคุณต้องขึ้นนะครับผมอ่ะเข้าสู่กันเลย อ่ะก็ผมไม่ได้มีหลักการอะไรผมก็จากประสบการณ์จากประสบการณ์ส่วนตัว มากกว่านะครับผมก็สายการบินที่ผมได้ จองตั๋วเครื่องบินที่ถูกที่สุดคือของเอเชียช่วงนั้นก็เป็นภัยพิบัติเชื่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริม การท่องเที่ยวนะผมเพราะตอนนั้นมันมันวิกฤตนะครับผมก็เลยทำการแบบ อ่าจองได้ศูนย์บาทเสียค่าภาษีสนามบินตอนไปห้าสิบตอนกลับหนึ่งร้อยห้าสิบแต่มันจะมีบางเคสที่ว่าจองฟรีศูนย์บาทแต่ว่าเสียค่าสนามบินภาษีนะสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยบางทีก็เจ็ดร้อยซึ่ง ไม่ต้องไปดีใจครับผมเท่ากับเราซื้อนะครับผมประมาณนั้นผมจองใน Traveloka แล้วก็ ทริป ดอท คอม แต่ ทริป ดอท คอม ผมอยากให้ทุกคนไปใช้เพราะอะไร ทริป ดอท คอม มันมีให้เรานั่งเล้าฟรีถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆเราจะสามารถจองตั๋วเอ่อจองโรงแรมได้ได้ราคาที่ถูกอ่าจองตั๋วเครื่องบินในราคาที่ถูกแล้วก็ นั่งเล้าได้ฟรีนะครับผมนั่งเล้าได้ฟรีสองคนเชียวนะคนหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยเป็นพันก็มีนะครับผมการนั่งเล้าดียังไงดีอย่างถือว่าเหล้าเบียร์ไวน์มีหมดทุกอย่างมีสากกระเบือยันเรือรบให้เรากินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารมังสวิรัติอาหารเจก็ยังมีให้เราได้รับประทานนั่นเองนะครับผมผมเคยนั่งมาแล้วทั้งดอนเมืองแล้วก็ล่าสุดนี้สุวรรณภูมินะครับผมอ่ะ อ่าในคลิปครับผมน่ะที่ผมผมจะบอกว่าผมเป็นคนขึ้นเครื่องบินบ่อยไปอย่างหนึ่งแต่ถ้าถามว่าผมมีรายได้ตรงไหนไหม ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าผมไม่ได้มีรายได้เป็นประจำนะครับผมก็บางเดือนผมก็ได้เงินเดือนเดือนละ สามพัน สองพัน พันหนึ่งหรือบางเดือนก็ห้าร้อยบางเดือนก็คือไม่ได้เลยอันนี้พูดจริงๆนะสาบานได้นะครับผมแต่ทำไมผมถึงขึ้นเครื่องได้เพราะผมอาศัยจองตั๋วล่วงหน้านะครับผมของไทยวีเจ็ตนี่ขึ้นบ่อยในราคาตั๋วอยู่ที่สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะครับผมประมาณนี้พนักงานบางคนที่แบบผมไปจองตั๋วแล้วผมก็แบบไปติดต่อที่เขาเอ่อไปติดต่อเอ่อห้องจำหน่ายตั๋วนะครับผมก็จะแบบไปขอซื้อที่นั่งใหม่ๆนี่ผมจะบ้าซื้อที่นั่งติดหน้าต่างนะครับผมเขาจะเห็นตัวผมเขาก็จะร้องโอ้ ว้าว คุณชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วพนักงานก็จะพูดอย่างงี้เราถ้าไปดูคลิปก็จะรู้นะครับผมเออชนะเลิศจริงๆ <laughs> ช่วงนั้นก็คือติดหน้าต่างนั่งบ่อยแต่หลังๆมานี่ไม่ซื้อเลย ไม่จ่ายเพราะว่าเราช่วงนั้นเราทำคลิป ส่งเสริมการท่องเที่ยวเราก็อยากเออนั่งนะผมจริงๆผมเป็นคนส่วนตัวรักรักการบินและอยากเป็นคนที่ขับเครื่องบินเป็นนะครับผมประมาณนั้นอืมซึ่งซึ่งรักการบินมากเนาะประมาณนั้นเออถ้ามีเด็กขับเครื่องบินก็คงจะดีเนาะ <laughs> เออโอเคทีนี้แบบเป็นคนรักเครื่องบินนะครับผมรักรักการบินรักยานอวกาศตั้งแต่ไหนแต่ไร นะครับผมแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่เราได้ขึ้นบินนะครับผม happy happy มากๆอ่าทีนี้การจองตั๋วเครื่องบินน่ะมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าถ้าเราจองตั๋วเครื่องบินสมมุตินะ เขาให้เอาสัมภาระของเราขึ้นเครื่องได้ประมาณเจ็ดกิโลถือขึ้นเครื่องได้เจ็ดกิโลอ่า รวมทั้งอ่าอาจจะเป็นกระเป๋าสองใบ ที่ไม่ให้กระเป๋าเกินเพราะว่าเราต้องเผื่อผู้โดยสารท่านอื่นไม่งั้นกระเป๋ากระเป๋ามันจะล้นมันจะเกินมันจะไม่มีที่เก็บ อานะครับผม กระเป๋าที่ เป็นเป้ อ่าเป็นเป้ขึ้นเครื่องได้เจ็ดกิโลรวมถึงกระเป๋าอ่าสะพายของคุณผู้หญิงอาจจะเป็นเครื่องสำอางเป็นโทรศัพท์มือถือนู่นนี่นั่นก็ว่าไปอ่าของคุณผู้ชายอาจจะเป็นแท็บลงแท็บเล็ตอะไรก็ว่าไปเป็นโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเป็นมือถือกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยรวมอยู่ด้วยกัน นั่นเองก็คือรวมกันจะเป็นให้มันได้เจ็ดกิโลฟรี บางสายการบินก็ชั่งน้ำหนักบางสายการบินก็ไม่ชั่งน้ำหนักบางสายการบินก็ตรงเผงบางสายการบินก็หยวนๆได้หยวนๆยังไงคือน้ำหนักเกินหนึ่งกิโลอ่ากิโลห้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหยวนๆให้อ่าอ่าไม่เป็นไรแต่คราวหน้าอย่าทำอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางสายการบินคือตรงเผงไม่ได้คือไม่ได้นั่นเอง ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยฉะนั้นแล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรเขาทั้งนั้นเพราะว่าเขาทำตามหน้าที่ยิ้มเข้าไว้นะครับผมยิ้มเข้าไว้แล้วชีวิตจะสดใสเนาะยิ่งหน้าบูดบึ้งเขาก็ยิ่งจะนั้นใสนะครับผมเขาเขาถือไพ่เหมือนกับเรา <coughs> นะครับผมประมาณนี้อืม อ่าแล้วก็น้ำหนักเกินใช่ไหมพอน้ำหนักเกินเสร็จแล้วทำไมถึงบอกว่าให้ไปเช็คอินก่อนล่วงหน้า อ่าสักสองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งเผื่อเกิดว่าน้ำหนักเกินขึ้นมาเราจะได้เอากระเป๋าของเราเนี่ยเอาสัมภาระของเราเนี่ย ฝากไปรษณีย์นะครับผมว่าจะเป็นแฟลชไม่ว่าจะเป็น เอ่อเคอรี่ไม่ว่าจะเป็นอ่าสายขนส่งไหนก็ตามเราสามารถไปส่งได้นะครับผมใกล้ๆแต่ถ้าไม่ได้จริงๆมันก็จะมีจุดบริการให้เราฝากส่งนะครับผมอย่างเช่นน่านที่ผมเจอมาก็จะเป็นลักษณะที่แบบน้ำหนักเกินผมก็มีแท็กซี่เหมาแท็กซี่เหมาส่วนใหญ่ตาม อ่าต่างจังหวัดเนี่ย standard ของเขา ทุกสายการบินนะเอ่อทุกสนามบินก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็คือเฉพาะไปไม่ใช่รวมกลับนะแต่ว่าผมเนี่ยผมบอกว่า ไปกลับได้ไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับผมประมาณนั้นก็ คือขนส่งส่วนใหญ่อะพวกขนส่งมันจะมีเปิดอยู่ใกล้ๆสนามบินด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า สนามบินที่ว่าผมไปน่านอ่ะมันเร็วมากเลยนะผมแค่บอกเบอร์ผมไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนที่อยู่เลยอ่ะแค่บอกเบอร์โทรเขา ศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์ แปด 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 เงี้ยเขาจะเช็คในระบบเลยว่าเอ้ยเนี่ยมันมีที่อยู่ของคุณอยู่นะเนี่ยคือจบเลยแค่นั้นไม่ต้องเขียน ผู้รับผู้ส่งจบคือเร็วมากนะผมเพราะ สามกิโลแปดสิบบาทมั้งที่ผมไปน่านมานะครับผมอันนี้รวมทั้งค่ากล่องนะครับค่าแพ็คด้วยจบที่ราคาแปดสิบบาทแล้วก็ค่าแท็กซี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปกลับเพราะผมบอกเขาว่าไปกลับ <laughs> เพราะมันใกล้ๆเนาะประมาณนั้นเอออันนี้สำหรับที่เรามาส่งเองเป็นเคสที่แบบว่าเรามาเช็คอินล่วงหน้าอ่าและล่วงหน้าแล้วนะผม อ่าประมาณนั้นแต่ก่อนที่เราจะไป อ่า ก่อนที่เราจะไปส่งไปอะไรเรารีบ เอาของสัมภาระขึ้นแล้วเราไปชั่งก่อนให้น้ำหนักมันไม่เกินเพราะน้ำหนักไม่เกินขึ้นตั๋วรีบขึ้นขึ้นตั๋วเลยนะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะตกเครื่องแล้วมันก็จะเคาน์เตอร์เขาจะปิดให้เราทำการนั่นก่อนแล้วค่อยไปส่งพัสดุ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งที่เป็นกรณีที่ลูกค้า แป๊บนึงเสียงดัง อ่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ลูกค้าแบบ มาเช็คอินอ่าเช็คอินผ่านออนไลน์ เช็คอินผ่านออนไลน์แล้วก็มาไม่ทันเวลาอ่ามาแบบเวลากระชั้นชิด อันนั้นล่ะครับผม เครื่องคือจะออกแล้วให้เราทำการรีบออกมาที่รถรับจ้างแล้วเราก็คุยกับเขาให้เขาไปส่งให้ add ไลน์หากันส่งที่อยู่ให้กันแล้วก็ส่วนเงินค่าใช้จ่ายค่อยโอนให้กันทีหลังอันนี้ได้ที่จังหวัดน่านที่ประสบพบเจอมา ซึ่ง การเช็คอินออนไลน์กับเช็คอินไม่ออนไลน์ยังไงเช็คอินออนไลน์พอเราจะขึ้นเครื่องปั๊บเขาจะเช็คกระเป๋าเรา นี่แหละถ้าน้ำหนักเกินคือจบ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณคือส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยน้ำหนักเกินเพราะตอนขาไปเนี่ยผมจะชั่งกิโลที่บ้าน ถ้า จะให้มันอยู่ที่ หกกิโลห้าสิบ หกกิโลครึ่งประมาณนั้นอืม ประมาณนั้นนะผมเพราะบางสายการบินมันก็ไม่ได้เช็คไม่ได้ชั่งบางสายการบิน ชั่งแต่กระเป๋าแต่ว่าไม่ได้ชั่งกระเป๋าใบที่สองพูดง่ายว่าชั่งแต่เป้กระเป๋าที่เราถือโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยไม่ได้ชั่งเครื่องพวกเครื่องสำอางไม่ได้ชั่งประมาณนั้นแต่ที่จังหวัดน่านแม่งชั่งขออภัยครับที่พูดจาหยาบ ชั่งครับผมมันชั่งทั้งหมดเลยทั้งสองใบมีกี่ใบคุณชั่งหมดเลยอ่ะมันก็เลยเกินนะผมด้วยความที่เออนั่นแหละประเด็นคือมันเป็นลักษณะประมาณนี้อ่าบางท่านเกินนะครับผมส่วนใหญ่เออผมก็เกินเหมือนกันนะครับผมไปเกินที่กล้องเพราะว่าอุปกรณ์กล้องก็สองกิโลแล้วนะครับผมมันเกินมาซึ่ง เขาตรงเพงเราก็ต้องตามนั้นนะครับผมอันนี้คือบอกไว้กรณีที่ถ้าเจอลักษณะเคสแบบนี้คุณจะทำยังไงฉะนั้นแล้วการที่เราจะไปขึ้นตั๋วไปอะไรก็ช่างให้รีบไปเร็วๆเพื่อต้องการน้ำหนักไม่เกินสมมติว่าถ้าเราชั่งไปแล้วน้ำหนักไม่เกินปั๊บคุณจะไป หนึ่งชั่วโมงตรงหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีไปได้ไม่มีปัญหานะครับผมไปได้ไม่มีปัญหาเลยอืม สมมุติว่าเคาน์เตอร์มันปิดนะครับผม อ่า เราลองไปทำการออกตั๋ว ออกตั๋วในเครื่อง ออกตั๋วอัตโนมัติเผื่อได้นะ บางทีเคาน์เตอร์มันปิดแล้ว เคาน์เตอร์สนามบิน สายการบินมันปิดแล้ว ลองไปขึ้นตั๋วที่ตู้อัตโนมัติ พิมพ์โค้ด คิว อาร์ code บัตรประชาชนของเราไปในนั้นมันก็จะขึ้นให้ แต่มันจะมีพนักงานคอยบอกเราอยู่นะครับผม ถ้าเราไม่รู้คอยบอกเรา อันนี้เป็นกรณีที่ลองดูนะครับผม บางทีได้เพื่อเป็นการที่ว่าผู้โดยสารตกเครื่องนะครับผม อันเขาทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าสะดวกสบายต่อการเช็คอิน สะดวกสบายต่อการที่ลูกผู้โดยสารตกเครื่อง เขาก็อยากให้เราตกเครื่องเนาะ เพราะเราต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไป คือตั๋วเครื่องบินมันเป็นมาตรฐานนะผม ชื่อใครชื่อมันนะครับผม ชื่อห้ามผิดอย่างเงี้ย ไม่สามารถยกเลิกตั๋วได้ เออ นะผมยกเลิกตั๋วคือคืนเงิน ก็คือคืนเงินไม่ได้ ถ้าตั๋วในราคาที่ถูกในรา ถ้าตั๋วในราคาที่แพงก็สามารถเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้อะไรได้ นะครับผม ประมาณนั้น อืม เพราะเป็นมาตรฐานสากล เอ่อ รักษาความปลอดภัยเนาะ ถ้า ถ้ามีการอะไรอยู่ข้างบนเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วอยู่บนฟ้าใช่ไหม อืม ชีวิตก็คือชีวิตนะครับผม จบ อ่า ทีนี้ก็คือสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะจากประสบการณ์ เสร็จแล้วสายการบินไหนที่ perfect ที่สุด สายการบินของการบินไทย เป็นสายการบินที่ perfect ที่สุด แต่ไม่ได้เป็นสายการบินที่ต้นทุนต่ำนะ แต่เป็นมาตรฐานของเขาที่ราคาพันต้นๆเราก็จับต้องได้ สมมติ ไทยไลออนแอร์ เอเชีย บางกอกแอร์เวย์ สายการบินไทย เอ่อ ไทยสมาย นกแอร์ เอเชีย สายการบินพวกนี้ที่ผมพูดถึงมา ตั๋วในราคา พันห้าร้อย บาทเท่ากันหมดเลย คุณจะเลือกขึ้นสายการบินไหน ไปการบินไทยเลยครับ ไปการบินไทยเลย ถ้าในราคา พันห้าร้อย บาทเท่ากัน หรือเพิ่ม ร้อยสองร้อย คุณไปการบินไทยเลย หนึ่งเพราะอะไรมีอาหารให้บนเครื่อง อาจจะถ้าภายในประเทศอาจจะแบบว่าเป็น gift set มาให้ แต่ผมไม่ได้ดีใจหรอกครับ เพราะผมไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่ว่ามันแค่บอกว่ามันคุ้มค่า มี เอ่อ gift set มาให้เป็นอาหารการกิน สองคือ โหลดใต้ท้องเครื่อง ยี่สิบ กิโล สามคือ สัมภาระขึ้นเครื่องได้อีก เจ็ด กิโล คุณไม่ต้องมากังวลเรื่องว่าน้ำหนักคุณจะเกิน เกินไม่เกินนู่นนี่นั่น เป้ใบหนึ่งกับกระเป๋าใบหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ ยี่สิบ กิโลแน่นอน คุณไปการบินไทยเลยคุณจบ บินตรงเวลาด้วยอะไรตรงเวลา นู่นนี่นั่น นะครับผม บริการดี การบินไทยนิ่ม ไปเลย ถ้าในราคาพันลองลงมา บางกอกแอร์เวย์ ลองลงมาคือบางกอกแอร์เวย์ เพราะว่าคุณจะได้อาหารฟรีใน ใน ใน ก็จะเป็นการเสิร์ฟให้กินในเครื่อง ก็จะเป็น เอ่อ เครื่องดื่มร้อนเย็น อาหารการกิน เออ ประมาณนั้น คุณก็ไปบางกอกแอร์เวย์ แต่โหลดมาตรฐานของเขา ส่วนใหญ่นะ มาตรฐานของบางกอกแอร์เวย์จะเป็นการบวกค่า พันห้าร้อย บาท แทบจะไม่มีแล้วอะ เพราะว่ามันเป็นสายการบินที่เขาบวกค่ากระเป๋ามาเรียบร้อยในตัว คือเป็นคลาสของเขาในตัว ซึ่งการบินไทยยัง พูดง่ายๆว่าการบินไทยยังถูกกว่าบางกอกแอร์เวย์อะ จริงนะ บางกอกแอร์เวย์มัน มันเป็นแบบว่าเหมาอะ เหมาจ่ายอะ คือแบบ สามพัน อืม ประมาณนั้น มัน มันแทบจะพันกว่าบาท แทบ แทบจะไม่มี ถามว่ามีไหม มี มีนะครับผม มี อ่า อย่างพันห้า พันหก พันเจ็ด มีนะครับผม อ่า แล้วแต่ แล้วแต่จังหวัดที่เราเจอนะครับผม ก็จะเป็นการเหมา เหมาแบบว่า อ่า แพ็คกระเป๋าขึ้นเครื่องได้ เจ็ดกิโล แล้วโหลดได้ ยี่สิบ กิโล เออ มี แล้วก็มีอาหารให้ มี มี แต่เปอร์เซ็นต์ที่น้อย มี อันนี้พูดไปแล้วนะ อ่า ต่อมาในราคา พันห้าร้อย บาท ไทยวีเจ็ตเอเชีย อ่า ไทยไลออน นกแอร์ ฟรี เจ็ด กิโลครับ แต่ใต้ท้องเครื่องไม่ฟรี เสียตังค์เพิ่ม นะครับผม เสียตังค์เพิ่ม เป็นสายการบินที่ต้นทุนต่ำ แต่บางครั้งก็ไม่ได้คุ้มค่านะ อ่า ประมาณนั้น อ่า สายการบินบินต่ำคือไง เจ็ดแปดร้อยขึ้นได้ สามร้อยขึ้นได้ อย่างผมศูนย์บาทขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทก็ขึ้นมาแล้ว นะครับผม แต่มันไม่ได้โหลดฟรี แค่นั้นเอง แต่มันขึ้นได้ ก็ถือว่าโอเค เรื่องมาตรฐานความปลอดภัย มันทุกสายการบินมัน มันมาตรฐานเดียวกันหมด แต่เรื่องการบริการก็ ก็ตามราคานะครับผม แล้วมันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยนะครับผม นะครับ ประมาณนั้น ถามว่าสายการบินไหนกว้างกว่า สายการบิน สายการบินไหนใหม่กว่า นกแอร์ครับ เพราะนกแอร์มันเพิ่งเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ เมื่อก่อนเป็นเครื่องบินใบพัด เมื่อก่อนมันก็เก่าของเขาอะ มันกากของเขาอะนะครับผม ตอนนี้มันคือพอมันมาเปลี่ยน อ่า เป็นเครื่องบินไอพ่น มันก็เลยทำให้ใหม่กว่าเขา กว้างกว่าเขา เอ่อ ดูหรูหรา แค่นั้นเอง อืม แค่นั้นไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องการ เอ่อ ซื้อที่นั่งติดหน้าต่าง Traveloka Trip dot com มันสามารถซื้อได้ แล้วก็จ่ายตังค์เพิ่ม อย่างนกแอร์ก็ไม่เสียนะครับผม เพราะว่าผมเคยไปถามซื้อที่เคาน์เตอร์ ไม่สามารถซื้อที่นั่งติดหน้าต่างได้ล่วงหน้า คือไปเช็คอินแล้วก็บอกเขาถ้าอยากขึ้น ขอเขานะครับผม เป็นมาตรฐานของอย่างนั้น ส่วนเอเชีย อ่า วีเจ็ต อ่า บาง อ่า บางกอก แอล เอ่อ บางกอกแอร์เวย์ผมไม่เคยขึ้น แต่ผมพอรู้เนาะ อ่า แล้วก็ไทยไลออนเนี่ย มันจะเป็น flight ที่ตั๋วเครื่องบินแบบระบบมันจับไว้ให้อยู่แล้ว มันไม่สามารถเลือกที่นั่งได้ อันนี้นะ ที่พูดมาไม่สามารถเลือกที่นั่งได้ สอง สามารถเลือกได้ถ้าพนักงานทำให้เรานะครับผม มันขึ้นอยู่กับตัวพนักงานด้วย อ่ะ สามารถเลือกได้ อ่า สมมติว่ามันเต็มหมดแล้ว แต่มันจะมีช่วงที่ไม่เต็มคือเป็นช่วงที่ทางหนีไฟเขาจะเอาแต่คนหนุ่มๆให้ไปขึ้น ไม่มีโรคประจำตัวเขาจะให้ไปขึ้นตรงนั้น ก็สามารถติดหน้าต่างได้ ตรงนั้นจะเป็นที่นั่งที่สบายที่สุด มันโล่ง แต่ก็เอากระเป๋าวางข้างล่างไม่ได้ ถ้าคุณมีแท็บลงแท็บเล็ตคุณก็ คุณก็ต้อง เอ่อ อีกนิดนึงอ่ะ คุณก็ต้องสละว่าคุณจะขึ้นหรือไม่ขึ้น คุณจะนั่งหรือไม่นั่ง ถ้าผมมีโน้ตบุ๊กมีอะไรผมก็คงสละที่จะไม่เอาที่นั่งติด เอ่อ ตรงทางทางออกฉุกเฉินนะ เพราะมันวางกระเป๋าใต้ท้องเครื่องไม่ได้ เพราะเราก็ห่วงแท็บเล็ตของเราอ่ะ ใช่ไหม ถ้าเราไปใส่ข้างบนอย่างเงี้ย อีกคนนึงมาไม่รู้ ดันกระแทกกระแทกกระแทก แท็บเล็ตเราพังทำไมนะ อันนั้นมีส่วน เอาผมว่าเคยโดนผมบอกว่า เขาก็ไม่ให้ผมบอก แต่ผมกระเป๋าผมมีกล้องยังไงระวังให้ผมหน่อยนะ ผมก็ยื่นให้เขาบอกว่า เขาก็บอกว่า เขาพนักงานเขาก็ไม่อยากรับผิดชอบอะไร พูดง่ายๆ เขาก็จะปัด ปัดไม่ให้ ฉันไม่ ฉันไม่ยก ฉันไม่แบก ฉันไม่อะไร คุณต้องขึ้นเอาไปวางเอง เพราะอะไร กล้องคุณพังมา อันนู้นคุณพังมา อันนี้คุณพังมา คุณก็รับผิดชอบเอง มันเป็นภาพแบบนี้นะครับผม กล้องกล้องนึงมันไม่ใช่ราคา สองสามหมื่นนะ เออ บางกล้องนะครับผม ประมาณนั้น ซึ่ง เอ่อ สัมภาระที่ผมขนขึ้นไปน่ะ ก็เกือบแสนนะ อืม เพราะว่ามัน มันต้อง เอ่อ ดันใส่กระเป๋า บางทีถ้าคนที่เข้ามาแล้วเขาไม่รู้อ่ะ เขาก็มาดัน ดัน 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 มืออันตราย แล้วก็คุณก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า เสร็จแล้วก็จบไปแล้วเนาะ อ่า การบินไทย การบินไทยจองตั๋ว พอซื้อตั๋วเสร็จแล้ว <coughs> อยากได้ที่นั่งติดหน้าต่าง โทรไปที่ call center ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย โทรไปแล้วคุณจะได้นั่งติดหน้าต่าง ฟรี อ่า อันนี้คือจบไปแล้วนะครับผม เอเชีย วีเจ็ต ก็ซื้อนะครับผม ถ้าคุณไม่อยากซื้อเลย สมมติถ้าคุณไม่อยากซื้อเลย ลองขอตอนเช็คอินดู พนักงานเขาจะตอบมาแบบนี้ครับผม พนักงานมันมีสอง มันมีสองประเภท ประเภทอยากบริการกับประเภทไม่อยากบริการ เออ ประมาณนั้นนะครับผม มันมีสองประเภทที่ไม่อยู่กับตัวบุคคลยังบอกไง บางพนักงานเขาก็ให้ บางพนักงานก็ไม่ให้ เขาก็จะอ้างว่าเป็นที่ระบบ จริงๆแล้วสามารถทำได้นะครับผม อันนี้พูดไว้นะ อืม เสร็จแล้วก็ อืม สายการบินที่ผมขึ้นบ่อยคือ วีเจ็ต ต่อมา เอเชีย ล่างๆมาก็เป็นนกแอร์ แล้วก็เป็นไลออน ไทยไลออน ไทยไลออนขึ้นครั้งเดียวครับผมพอเลย นะครับผมไม่ไม่พูดเยอะขึ้นครั้งเดียว อย่างที่บอกการบริการมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับผมประมาณนี้ แต่เคยแต่ขึ้นครั้งเดียว เพราะอะไร เพราะเราเทียบราคากันมากกว่า เทียบราคา เฮ้ยสมมติว่ามันราคาสามร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย คุณจะไปขึ้นทำไมราคาแพงๆ คุณก็ขึ้นราคาที่มันถูกๆสิ วิเจ็ตก็ไม่ได้บริการแย่บริการดี แอร์เอเชียก็บริการดีก็ไม่ได้บริการแย่ เออ นะครับผม แต่ถ้าราคามันเท่าๆกัน พันห้าร้อย หรืออาจ เอ่อ เลยมา พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย สมมติว่า พันห้าร้อย หมดเลย ยกเว้นการบินไทยประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย คุณไปการบินไทยเลย คุณไปการบินไทยคุณจบ คุณไม่ต้องมากังวลเรื่อง ค่าน้ำหนักอย่างที่บอกไป ไปการบินไทยจบ จริงๆ ถ้าผมเลือกได้ผมก็ไปการบินไทย สมมติว่าถ้าอุบลน่ะ มันราคาเท่ากันหมดเลย ผมก็ไปการบินไทย แต่บังเอิญว่าวิเจ็ตมันเล่นโปรโมชั่นอยู่ สองร้อย สามร้อย ผมก็ไปวิเจ็ต เออ อันนี้บอกไว้นะครับผม บอกไว้ อ่า เทียบ เทียบราคาให้ฟังนะครับผม จบแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ เพราะว่ามันน่าจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างแจ้ง ถ้าน้ำหนักเกินนู่นนี่นั่น ของเหลวได้ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะ ประมาณนั้น บางสายการบิน เอ่อ บางสนามบินก็ตลกดีเนาะ บาง เอ้ย แบบ บางเกต บางเกต บาง บางเครื่องเอ็กซเรย์ บางที่มันก็ตลก บางทีไม่ให้ผมถอดรองเท้าด้วยอ่ะ มันดังตื้อตื้อ <laughs> ให้เอ็กซเรย์รองเท้าผมก็ บาง บางที่ก็ให้ถอดเข็มขัด บางที่นาฬิกาก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย นะ เอ็กซเรย์ บางที่ก็ ซึ่ง เราต้องเข้าใจใน เครื่องเอ็กซเรย์ด้วย สนามบินด้วย พนักงานด้วย วัตถุและเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ซึ่ง มันนั่นนะครับผม ประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนน่ะ ลองพิจารณาดูกับ การซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับผม ซื้อของ ทริป ดอท คอม แนะนำให้ซื้อของ ทริป ดอท คอม คุณสามารถเผื่อได้คุณได้นั่งเล้าฟรี ทานอาหารบุฟเฟ่ฟรีอ่ะ หัวละเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยพัน พันสองอย่างเงี้ย แล้วก็จองโรงแรมได้ราคาที่ย่อมเยาแล้วก็สะสมแต้ม แล้วก็เป็นส่วนลดได้อีกเพิ่มด้วย มัน มัน มันได้หลายต่อนะ อืม เพราะว่ามันโอเคเลย นะครับผมก็ น่าจะหมดแล้วมั้งกับการที่ผมได้พูดออกมาทั้งหมดเนาะ เออ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็สนใจสั่งซื้อหนังสือหนังสือจิตหนึ่งมิติห้าเป็นหนังสือธรรมะที่รวบรวมองค์ความรู้ธรรมะมามากกว่า สามสิบแปด ปี แล้วก็ปราเจสุขคนใหญ่ทองดี สั่งซื้อได้ใต้ลิงก์นะครับผมได้หรือว่าจะทักมาส่วนตัวเป็นราคาพิเศษนะผมเป็นราคาที่ ของตัวเองพูดง่ายๆว่าเป็นของตัวเองนะครับผมก็จะเป็นราคาพิเศษนะครับผมไม่ไม่ผ่าน ในหน้านะครับประมาณนั้นก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมก็ผมก็รักการบินนะแล้วก็บินมาทุกสายการบินยกเว้นบางกอกแอร์เวย์นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมยังไงก็ยังเชียร์ให้ เลือกอันดับแรกเลือกการบินไทยก่อน นะครับผมการบินไทยไม่ได้ค่อยมาดูว่าสายการบินไหนที่ราคาถูกสุดขึ้นสายการบินนั้นจบนะแค่นั้น โอเคไหมแต่ผมว่าทุกสายการบินก็น้ำหนักมาตรฐานเท่ากันอ้อลืมบอกไปก่อนที่จะไปก่อนที่จบรายการไป มันจะมีประเภทแบบนี้ตั๋วตั๋วมันจะมีอยู่ประมาณสี่ step ราคาที่ถูกสุดประมาณห้าร้อยบาทสมมุตินะห้าร้อยบาท เอ่อฟรีที่เอ่อ ฟรีเขาเรียกว่าฟรีเอ่อกระเป๋า โหลดกระเป๋าได้เจ็ดกิโลแค่นั้นนะผมคืนเงินไม่ได้เปลี่ยนแปลงเครื่องบินไม่ได้ นะครับผมถ้ายกเลิกก็คือ เปล่าประโยชน์เอ่อตัวตัวหนึ่งพันตัวหนึ่งพันก็ เปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้เหมือนกันกับอันแรกเปลี่ยนแปลงแค่เพิ่มมาแค่เปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้จบ อันที่สาม โหลดใต้ท้องเครื่องได้ยี่สิบกิโล โหลดกระเป๋าได้ท้องเครื่องยี่สิบกิโลขึ้นเครื่องได้อีกยี่สิบกิโลเออขออภัยโหลดกระเป๋าได้ท้องเครื่องยี่สิบกิโล ขึ้นเครื่องกระเป๋าขึ้นเครื่องได้อีกเจ็ดกิโล เปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้แล้วก็มีอีก step ที่สี่ก็คือเป็น step ที่ เปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้คืนเงินได้โหลดกระเป๋าได้ท้องเครื่องยี่สิบกิโล ขึ้นคือเอ่อกระเป๋าขึ้นเครื่องได้อีก เจ็ดกิโล ลักษณะประมาณนี้ นะครับผมก็เป็น step ของเขาแล้วก็การจองตั๋วเครื่องบินที่ มันจะเป็นราคามันจะเพิ่มขึ้นไปทุกวัน ผมจองล่าสุดหนึ่งปีสองเดือน นะครับผมมาแล้วนะครับผมมันก็จะตั๋วเครื่องบินมันอยู่ที่ว่าสามเดือนบางทีก็สองร้อยบาทสามร้อยบาทขึ้นอยู่กับเรารีบจองนะผมมัน ถ้าเห็นเราเห็นตั๋วเครื่องบินเรารีบรีบซื้อเลยนะครับผมบางทีผมก็ไม่รู้จะไปไหนนะแต่ผมเห็นตั๋วเครื่องบินสามร้อย สองร้อยจองไว้ก่อนจองไปกลับไว้ก่อนเสร็จแล้วค่อย ค่อยมาคิดหาเงินกัน ล่าสุดนี้ไปน่านเอ่อไปพิษณุโลกไปทำบุญส่วนใหญ่ผมไปส่งเสริมการท่องเที่ยวนะแค่ไปทำบุญ ประมาณสิบกว่าวัดเสร็จแล้วก็ไปน่านอีกสิบกว่าวัด ต่อกันเลยนะครับผมประมาณนั้นอ่าก็ใช้แบบ ประหยัดเอานะครับผมก็ประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์เอาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะ สอบถามเข้ามาได้เรื่องการเช่ามอเตอร์ไซค์เหตุการณ์เป็นยังไงอุ๊ยประสบการณ์เยอะแยะมากมากมายเลย เรื่องการแบบเอ่อไปแบบนี้นะผมคนเดียวก็ไปนะครับผมอืม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเออ ก็ประมาณนี้ step ก็จะลักษณะประมาณนี้ของการจองตั๋วอืม บ๊ายบายมีความสุขครับดูแลสุขภาพด้วยเด้อ